สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแชร์อีกแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่ซื้อของออนไลน์แล้วไม่มีช่องทางการชำระเงินใน TikTok Shop หรือว่า Lazada Shopee นะคะ วันนี้จะพามาดูวิธีการสมัคร truemoney wallet เพื่อซื้อของออนไลน์ แล้วก็ซื้อของในเซเว่นนะคะสำหรับ truemoney นะก็จะเป็นเหมือนแอปธนาคารทั่วไป แต่ว่ายังถอนเงินไม่ได้ แต่สามารถโอนเงินจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟเติมเงินโทรศัพท์ หรือว่าจ่ายสินค้าที่เป็นออนไลน์ได้หมดทุกอย่างนะคะ มีวิธีการสมัครจะทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราไปดาวน์โหลดแอป truemoney ใน Play Store มานะคะ หลังจากนั้นนะคะเราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดสมัครสมาชิกนะคะ จากนั้นให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์ที่จะผูกกับ truemoney wallet นะคะ เมื่อกรอกหมายเลขโทรศัพท์เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะส่งเลขรหัส โอ ที พี มาที่หมายเลขที่เรากรอกไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราสแกนบัตรประชาชนของเรานะคะ ตั้งในกรอบที่เขากำหนดให้นะคะ หลังจากที่สแกนเสร็จแล้วนะคะ ระบบก็จะขึ้นข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ จากนั้นให้เรากรอกเลขหลังบัตรประชาชนนะคะ จากนั้นนะคะให้เราสแกนใบหน้านะคะ เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ เมื่อยืนยันตัวตนด้วยการสแกนหน้าเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากรอกอีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านต้องมีตัวอักษร แปดถึงสิบหก ตัวอักษร ภาษาอังกฤษกับตัวเลขรวมกันนะคะ จากนั้นนะคะให้เราตั้งรหัสผ่านเพื่อเข้าระบบ truemoney ด้วยตัวเลข หก หลักนะคะ ให้ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งนะคะ ตรงนี้ต้องจำนะคะ เพราะเป็นรหัสผ่านในการเข้าระบบ truemoney นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เขาให้กรอกข้อมูลสำหรับการติดต่อนะคะ จะเป็นที่อยู่ปัจจุบันที่อยู่ในการส่งเอกสารนะคะ เราก็กรอกไปนะคะ หลังจากนั้นก็เข้าสู่ระบบนะคะ เป็นการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็สมัคร truemoney wallet ได้แล้วนะคะ จะใช้ซื้อของออนไลน์ TikTok Shop Lazada Shopee ซื้อของออนไลน์ต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นซื้อของเซเว่น ซื้อของเซเว่นก็จะมีแต้มสะสมให้นะคะ ถ้าชำระผ่าน truemoney นะคะ วิธีใช้งาน truemoney หลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วนะคะ ก่อนเราใช้งานแล้วก็เติมเงินเข้าในระบบ truemoney ผ่านแอปธนาคารต่างๆนะคะ แค่นี้เราก็ใช้งานได้แล้วนะคะ โอเค คลิปนี้ก็มาแชร์นะสำหรับท่านใดที่ต้องการซื้อของออนไลน์ แต่ว่าไม่มีช่องทางในการชำระเงินนะคะ truemoney เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการชำระเงินออนไลน์นะคะ หากชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ หรือมีข้อสงสัยต้องการให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ